เฮ้ยพี่บี
ไม่ไม่
ไม่ไม่
มันแล้วแต่คน
หนูมีเมมอัดแล้ว
อะไร
ผมได้เอจิเอาไหมผมได้เอจิเอาไหม
มาจากไหนวะ
ไปสุ่มเฟลอีกแล้ว พี่ โอ้ยโดนแย่ง
โดนแย่ง
โอ้ย แล้วมากันทำไมเนี่ยเยอะแยะ
ยืนชิวๆกับพี่บี
มีคนสุ่มเฟลมีคนสุ่มเฟล
ไปแล้ว
ไปลุงมีสุ่มเฟล
โอ้ยโอ้ย
พี่บี
นี่ใครอ่ะ
แกไม่มีสิทธิ์
นี่หนักแน่
รอดรอด
เฮ้ยโอ้โห
โดนไฟป่าแล้ว
คนนี้เขาโดดมาเขาคาสิโนเลยเว้ย เดี๋ยวรอ
เขาไม่พูดแล้วเขาคาสิโนเลย
พี่รอได้ลงมาก่อนลงมาคุยกันดี
ฆ่าตัวตาย
ไปดูตามเพลง
ๆลงมาคุยกันดี
เลยแล้วกัน
ตุย
ย้
ดูลุงบีปลา900เนี่ยโคตรแรงเลย
ำอ้าวพี่บีบักสเตย์ไม่รู้เหรอ
ช่วง
ชัดเจน
ช่วงนี้
ความลับถูกเปิดเผย
แบบเคลื่อนที่ช่วงนี้
โอ้โห
ตายไม่ตาย
เอาจะ
อ้าวเกมพลิก
เกมพลิก
เตรียมพลิก
เดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอก มาชุบเลือดก่อน อ้าวคนนี้เลือดเหลือแค่นี้เองเหรอ จะไปไหนจ๊ะ
ตามทันไม่รู้ลุงตามทันไม่รู้
ว้าย
แล้วโอ้โหมาจิ้มตูดกันอย่างนี้
อะไรวะน่ะมั่วสัตว์
โดดมาสาดเตาปูปะปูปะกันเลยทีเดียว
โอ้ my god
ฆ่าตัวเอง ดูคิวฟีดดิฆ่าตัวเองตาย
อุ้ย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 อะไรสะกิดเมื่อกี้อะไรสะกิด อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ดูน้ำชาเลย ดูน้ำชาเลย
ไปครับไปครับ
จ้า
น้ำชาโดนแน่น้ำชาโดนแน่
เฮ้ยข่าว
แกล้งน้องทุกคนอย่าแกล้งน้อง
อย่าบุกบ้านอย่าบุกบ้านขาขาว
อย่าแกล้งน้องดูดิ
อย่าแกล้งน้องแต่น้องแกล้งทุกคนเลย
ว้าย
น้องมาฟาดเอา
ใครมันบอกวะเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เนี่ยลุงบีแน่เลย เอ้า
อุ้ย
ทางผมมาแล้ว
ได้ยาทอง เมื่อกี้พี่ได้ยาทองเมื่อกี้
ทางผมมาแล้ว
เดี๋ยวพี่จัดการเองดี
มีแรงมาก
จัดการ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  ไม่ตายไม่ตาย
โอ้โห
โอ้โหพลิ้วพลิ้วพลิ้ว
คนนี้ก็พิวว่าโอ้ย
แล้วเขาเป็นอะไรกับบ้านเราพี่บี
ซานี่ ซาเล่น
น้ำชาไปไหนวะ อุ้ย
น้ำชาเขามาแบบ
โอ้ย skill ผิด
หืมอ่ะเรียบร้อยน้ำชาหลับ
อยู่บ้านใครอะตอนเนี้ย
ผมว่าพี่บี
ที่ไหน
ว่าเรา
โอ้ยใครโดนสะท้อนเนี่ยเออเอาคนนี้ก็ได้
ของใครวะ อุ้ยสี่ใครวะ
โอ้ยโดนอะไรไม่รู้
อุ้ยอุ้ย
ใครอ่ะใครอ่ะ
เลือดเลยสิ ขอหน่อยนะ ขอหน่อย
โผล่กันตรงไหน
ขอหน่อย
ตาไปโดนสะท้อนใครเนี่ย
อุ้ย
ได้จะดีได้จะดี
อย่างอีก
เอ้าคนนี้ ก็ยังไม่ตุยเลยคนนี้
เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย อุ้ยอะไรอะไรมืดๆอะไรมืดๆเมื่อกี้
โอ้ยโดน เอาใครวะ สัตว์ตะวัดตรงนี้
อ้าว
ที่ไหน
มาแล้ว
เนี่ยเฮ้ย รอดได้ไงเนี่ย รอดได้ไงเนี่ย ต้องไปโหนกระแส
ผลก็แชร์อีกแล้ว ไปทำไม
อย่านะ
แหม
อุ้ยกาออสกาออส
เรียบร้อย
โชรีโช
กาออสมาได้เหรอ
มีกระต่ายด้วย
ว้าย
สุ่มเฟลสุ่มเฟล
เอ้ยมีกาออสเหรอไปเล่นกาออสเนี่ยหรือปะ
เฮ้ยนี่ไงเกาได้เฉิดฉายแล้ว
บ้าบ้า
ก็ตายไปแล้วพี่
อ้าว
เออรีโชเอ้ยให้พี่เถอะพี่ตามมานานแล้ว ตามมานานแล้วไปเถอะถ้างั้นเนาะ เฮ้ย เออเอาคนนี้ดีกว่าเลือด1,000โอ้ยไม่โดน
อ๋อโดนเต็มเต็มมาเนี่ย อุ้ย97
ว้าย
โอ้ย พี่ไปก่อนนะโอ้ยน้ำชาขอโทษที่มาบุก
ทำไมมีเงินให้แม่กูเป็นได้แค่
ไม่มีก๊อปอะ ก๊อปที่หนึ่ง
อ้อนวอนกันแล้วเหรอ ต้องอ้อนวอนกันแล้ว
ตาย
ว้ายว้าย
สัตว์จริง
โอ้โห นี่มันตามล่าค่าหัวเลยชัดๆด้วยว่ะพี่พีช่วยด้วย อุ๊ยอุ๊ย นี่แหละน้ำชา อ้าว
อุ้ยเก้า
เฮ้ยน้ำชายังรอดเออ
ยังพี่
เฮ้ย
มานาหมดเลย
น้ำชายังไม่ตายอ้าว
โอเคตายแล้ว สบายใจแล้วเขาตายแล้ว
อันนี้อัพเกิดสองหรือเปล่า
ต้องยืนเฝ้าด้วยนะเวลาค่ะ ยืนเฝ้า
มันเช็คได้พี่
มาแล้ว วชิราลงมาผมมาแล้ว
เฮ้ย นี่นะ โอ้ยโดนลัดช็อต
ลาดไข่วะเนี่ย
ก๊อปไม่ทันด้วย
เฮ้ย เฮ้ยรีโช
อุ้ยโดนสกัดจุด
เอาละสิ เอาละสิครับใครหลบได้ ใครหลบได้ก็หลบไปนะครับนี่
โอ้โหล้ม
อย่าแลกอย่ารัดรัดเออ
ล้มเสียเอาพี่บี
สวยครับ
โอ้ เมื่อกี้เกือบโดนวชิราลงหมัดลัดเมื่อกี้พี่ขอไว้ เมื่อกี้ เฮ้ยมีคน